อ่ะสวัสดีครับน้องๆ วันนี้ก็พบกับพี่นัทต่อนะ กับอ่านอย่างไรให้สอบติดหมอเภสัชนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็น chapter 3 แล้ว chapter 3 เนี่ยจะเป็นหมวดหมู่ในเรื่องของการ support นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าจะเป็นคล้ายๆ แนะแนวคลิปติวฟรีของพี่นัททั้งหมดเลยว่าคลิปของพี่เนี่ยจะช่วย support น้องได้ยังไงบ้างนะครับ ก็คือมีกว่า 80 ชั่วโมง ซึ่งปัจจุบันก็คือ 120 กว่าชั่วโมงแล้วนะ โอเคอ่ะซึ่งเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็คืออันเนี้ยจะเป็นคลิปในเรื่องของการแนะแนวคู่มือของพี่นะครับว่ามีคลิปอะไรบ้างโอเคนะอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นอีบุ๊กของพี่นัทนะครับก็คือจะเป็นรวมลิงก์คลิปติวฟรีทั้งหมดของพี่นัทนะสำหรับน้องที่แบบว่าไม่ได้อยากจะ หาให้มันยุ่งยากก็เนี่ยแหละ รวมลิงก์ของคลิปพี่นัทเนี่ยก็คือจะช่วยน้องได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็คือถ้าสนใจก็ สามารถติดตามชมผลงานได้นะในเรื่องของรวมลิงก์คอร์สออนไลน์ของพี่นัทอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของคู่มือครับเพราะนั้นภาพเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เต็มนะแต่พี่ก็จะพยายามย่อขยายย่อขยายให้น้องเห็นภาพชัดเจนนะอันนี้คือคู่มือที่พี่แจกน้องแล้วถูกไหมครับก็คือจะเป็น พี่นัทถูกไหมครับอย่างไรให้สอบติดหมอเภสัชนะก็คือเป็นคอร์สติวฟรีแล้วก็แนะแนวก็คือจะมีรู้จักกลุ่มของเราใช่ไหมครับแล้วก็เป็น กิจกรรมในกลุ่มรู้จักพี่นัทแล้วก็แนะแนวคอร์สติวฟรีนั่นเองโอเคเพราะนั้นเราก็จะมาเริ่มกันทีละอันนะครับอ่ะ เริ่มจากอันแรกก่อนเลยอันนี้ก็คือหน้าปกนะอ่ะอันแรกก็จะเป็น intro เนี่ยจะเหมือนกับในคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่ย่อให้เราเห็นภาพชัดๆโอเคนะก็คือมีใคร เป็นสมาชิกของพี่นัทบ้างนะครับก็คือทีมติวเตอร์ของพี่นัทมีใครบ้างอันนี้ก็คือตามนี้เลยนะ ก็คือพี่หมอ7 คนอันนี้ก็คือเราพี่พูดไปฟังให้ฟังแล้วนะก็คือกลุ่มเราก็คือสำหรับติวหมอโดยเฉพาะนะครับติวหมอเภสัชนะแล้วก็มีคลิปติวมากกว่า80ชั่วโมงก็คือ120ชั่วโมงแหละโอเคอ่ะก็เหมือนเดิมนะโอเคอ่ะไปเร็วๆเริ่มแรกก็คือแนะนำกลุ่มแนะนำกลุ่มอันนี้ก็คือพี่พูดไปแล้วนะครับในคลิปแรกโอเคอ่ะก็ไปเร็วๆนะ ก็มีอะไรบ้างเนี่ยเห็นว่ากฎของกลุ่มแล้วก็ติวหมอมีกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็กิจกรรมภายในกลุ่มเห็นไหมมีอะไรบ้างก็อันนี้พูดไปแล้วนะเพราะนั้นพี่ก็จะข้ามนะรู้จักกับพี่นัท แล้วก็คอร์สเรียนโอเคอ่ะอันนี้จะเป็นตัวที่เพิ่มขึ้นมาก็คือคอร์สเรียนปกติเนี่ยในเรื่องของคอร์สเรียนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็บอกไปแล้วนะว่าเป็นติวฟรี 100% นะครับแต่เนื่องจากชอบมีน้องแบบมาทักว่า พี่รับสอนพิเศษไหมครับปัจจุบันก็เลยมีทั้งคอร์สติวฟรีแล้วก็คอร์สคิดค่าติวนะอันนี้น้องคนไหนสนใจแบบไหนก็เลือกได้ตามใจชอบนะครับว่าชอบติวฟรีหรือว่าจะเน้นจะติวอย่างเข้มข้นก็คือจะเป็นคอร์สแบบคิดค่าติวครับซึ่งราคาก็ไม่แพงนะประมาณนั้นพี่ก็จะช่วยน้องแหละโอเคอ่ะต่อครับ คอร์สติวฟรีม.1 ม.2 ม.3 มีอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือน้องม.ปลายก็ดูได้นะ น้องม.ปลายที่พื้นฐานยังไม่แน่นก็สามารถดูได้ ส่วนน้องม.ต้นเนี่ยก็สามารถดูได้เลยครับ พี่แนะนำให้เราดูเลย มีอะไรบ้างก็นี่ครับ ตามนี้เลย ก็คือจะเป็น list ของน้องม.ต้นนะ ก็ คอร์สที่พี่แนะนำคืออันนี้เลยครับ จะเป็นbasic นะครับ เนี่ยอันเนี้ยพหุนาม อันนี้บอกเลยว่าต้องดูครับ ต้องดูให้ครบด้วย โอเคนะ จะมีพหุนามฝั่งนี้ก็คือ เป็นลูกเล่นของเศษส่วนทั้งหมดนะเนี่ย แล้วก็ทศนิยม เศษส่วนทศนิยม การแก้สมการ 1-2 ตัวแปร บวกลบคูณหารพหุนาม ซึ่งอันนี้พี่บอกเลยว่าอันนี้เป็นเนื้อหาที่พี่สรุปของพหุนามไว้ค่อนข้างดีแล้วนะครับเนี่ย คือแค่ 4 คลิปก็คือทำให้น้องสามารถเก่งพหุนามได้เลยเนี่ย 4 คลิปนี้ อันนี้น้องมอต้นควรจะตามดูให้ครบนะครับ โอเคนะอ่ะอันนี้เนี่ยจะเรียกว่าคอร์ส basic ครับ basic แปลว่าพื้นฐานนะ ก็คือถ้าเก่งพื้นฐานก็จะง่าย ต่อมาก็คือจะมีคอร์สอีกคอร์สหนึ่งครับเป็นคอร์ส smart อันนี้จะเกี่ยวกับในเรื่องของมอต้นเหมือนกันนะ แต่ว่าจะเน้นในเรื่องของพวกเปอร์เซ็นต์ร้อยละหุ้นส่วนกำไรอัตราส่วนนะครับ แล้วก็โจทย์การประยุกต์สูตรพื้นที่เรขาคณิตเห็นปะเปอร์เซ็นต์ปริมาตรแล้วก็การประยุกต์หาพื้นที่โอเคนะ ก็สามารถดูได้นะ อันนี้คือโดยรวมนะครับอ่ะแล้วก็จะมีแนะแนวของ ไม่ใช่สิ เป็นคลิปสอนเลยแหละ คลิปสอนสำหรับน้องม.3กำลังขึ้นม.4 ครับ ก็คือจะอยู่ในแคมเปญติวชิวๆกับพี่นันนะครับ ก็จะเป็นโฟกัสจุดที่ควรรู้ มีอยู่ทั้งหมด 12 คลิป ดูได้อย่างจุใจเลยนะ โอเค ก็คือแบ่งเป็น 4 วิชา วิชาละ 3 คลิปนะครับ ก็ แนะนำอ่ะคือต้องดูให้หมดอะครับ จริงๆ เพราะว่าน้องมต้น ที่กำลังขึ้นม.4 นะม.3 ขึ้นม.4 เนี่ย อันนี้คือควรดูเลยนะ โอเค อันนี้คือจะเป็นรายละเอียดของแต่ละคลิปนะครับ ว่ามีอะไรบ้างอ่ะ ก็มีระบบหายใจ ระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับ อันนี้ต้องดูนะ พี่สรุปละเอียดค่อนข้างดีแล้วนะ ก็สั้นๆ แต่ได้ใจความนะ แล้วก็ระบบย่อยอาหารครับ ไล่ไปทีละนะ ออสโมซิส เห็นไหม แล้วก็อันนี้ก็คือจะขึ้นเป็นฟิสิกส์ครับ เป็นบทนำการวัดนะ ก็ควรดูด้วยนะครับ แล้วอันนี้คือการเปลี่ยนหน่วยทางฟิสิกส์เช่น จิกะเมกะอะไรเป็นยังไงให้รวดเร็วนะ ก็ EP 2 ของฟิสิกส์ครับ EP 3 ของฟิสิกส์จะเป็นแรงทางฟิสิกส์ การรวมแรงอะไรพวกนี้เวกเตอร์นะครับ ก็น้องม.4 เนี่ยที่เพิ่งขึ้นม.4 เนี่ยพี่ว่าควรดูเลยนะ เพราะว่า มันเป็นพื้นฐานสำหรับการเรียนฟิสิกส์ในระดับยากขึ้นไปครับ ก็คือม.5 เนี่ยก็คือจะง่ายขึ้น หรือว่าม.4 ประมาณเทอม2เนี่ยก็จะง่ายขึ้นถ้าน้องแบบพื้นฐานพวกนี้แน่นนะ ต่อมาก็จะเป็นพวกเคมีโครงสร้างอะตอมตารางธาตุนะ ก็ basic นะครับ แล้วก็เป็นพันธะเคมีพันธะเคมี แล้วก็ตรีโกณเนี่ยก็คือพื้นฐานของตรีโกณมิตินะครับลำดับอนุกรม เพราะฉะนั้นน้องม.ต้นที่ยังไม่ค่อยแม่นตรีโกณเนี่ยก็สามารถมาตามดูตรงนี้ได้นะ แล้วก็จะเป็นอนุกรมกับจำนวนเชิงซ้อน อันนี้จะเป็นของคล้ายๆม.5 นะ แต่ว่าพี่เอามาใส่มาด้วยนะครับ เผื่อว่าน้องบางโรงเรียนก็คือเรียนในระดับชั้นม.4 นะ อันนี้ก็จบนะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเหมาะในเรื่องของน้องม.3 ขึ้นม.4 นะครับ ได้นะ ต่อมาจะเป็นคอร์สติวสำหรับม.4 5 6 แล้ว อันนี้พี่บอกเลยครับ อันนี้ต้องดูจริงๆ อ่ะเริ่มจากอะไรบ้างอ่ะอันนี้คือภาพรวมนะ เห็นไหมเห็นภาพรวม เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้พี่ list มาให้แล้วครับ ก็คือจะเป็น 15 คอร์สดูได้อย่างจุใจเลย 15 คอร์สนี้เป็น บทที่เด็กโวยวายกันเยอะครับว่ามันยากจังเลยนะครับโอเค เทคนิคในการดูคลิปก็คือ โรงเรียนน้องเรียนบทอะไรอยู่ ก็คือให้น้องดูคลิปพี่บทนั้นควบคู่ไปกับที่โรงเรียนนะครับ มันจะช่วยให้น้องเรียนได้เข้าใจมากขึ้นนะน้องสังเกตอันนี้คือวิชาทั้งหมดครับ ก็พี่ใส่ไปเป็นคณิตชีวฟิสิกส์แล้วก็เคมีถูกไหม นั่นหมายความว่าน้องลองดูดิอันนี้คือพี่แบ่งแล้วนะม.4 ม.5 ม.6 เนี่ย หมายความว่าไง หมายความว่าเนื้อหามีอะไรบ้างบทมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้คือพี่เขา list มาให้เราแล้วโอเคนะ เพราะนั้นในหน้าพวกนี้น้องสังเกตดูว่ามันจะมีตัวสีเหลืองๆเนี่ยสีเหลืองสีเหลืองๆคือมีคอร์สติวฟรีครับโอเคนะ ก็คือเนี่ยรวมเป็น 15 บทเนี่ยที่พี่แบบว่าใส่สีเหลืองไว้ พวกนี้คือเป็นบทที่ค่อนข้างยากนะ แล้วก็จะมีน้องหลายคนที่ไม่ค่อยเข้าใจ ก็ จะสามารถตามดูได้เลย ก็คือ 15 คอร์สเนี่ยก็คือสามารถดูได้ฟรีอ่ะอันนี้คือ 15 คอร์ส อันนี้คือเป็นโปรโมชั่นเลยครับ นั่นหมายความว่าแต่ละคอร์สเนี่ยก็จะบอกว่ามีกี่คลิปกี่คลิปบ้างนะครับ ก็คือดูก็คือจบเลยประมาณนั้น ก็สามารถตามดูได้ แนะนำว่าน้องมปลายเนี่ยต้องดูให้ครบนะครับ 15 คลิปเนี่ย ไม่ใช่ 15 คลิปสิ 15 คอร์สใช่ แต่ละคอร์สเนี่ยก็คือจะมีคลิปย่อยลงมา ต้องดูให้จบอะเพราะว่าพี่สอนจากประสบการณ์พวกนี้คือเป็นความรู้จริงๆนะครับอ่ะเวลาลำดับการดูก็คือถ้าเป็นน้องม.4 ก็คือให้เริ่มดูคลิปนี้ก่อนเลยครับเนี่ยคลิปนี้จะเป็นจำนวนจริงนะ แนะนำให้ดูก่อนเลย เพราะว่ามันสำคัญมาก โอเคครับ ต่อมาก็ตามด้วยเรขาคณิตวิเคราะห์อ่ะแล้วก็อาจจะไปเป็นอันที่ 4 เป็นกฎแรงนิวตัน อันนี้ผสม 2 อันนะ ผสมกฎนิวตันกับสมดุลกลครับ ก็เป็นพวกซิกมา F เท่า ma ควรดูด้วย อันนี้คือการเคลื่อนที่แนวดิ่งครับ แนะนำว่าควรดูเลย อันนี้พี่สรุปเทคนิคในการออกข้อสอบการทำข้อสอบมาแล้วนะ การเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง ต่อมา งานพลังงานเนี่ยออกเยอะมากครับ ต้องจัดไป ต้องดูให้จบนะ 6 คลิปเอง แล้วก็โมเมนตัม2คลิปครับ เหลือเฟือนะ พื้นฐานพวกนี้ การย่อยอาหาร 2 คลิปครับ พวกนี้ก็คือพวกการสลาย ATP อะไรพวกเนี้ย วัฏจักรเคปเคลวิน อะไรนะครับวัฏจักรเคปเคลวินเป็นของพืชนะเคปเป็นของสัตว์นะครับ อันนี้ย่อยอาหารก็คือวัฏจักรเคปนะ แล้วก็นี่พันธะเคมีโอเคนะครับ ก็คือทรงสีหน้าทรงเตตาฮีดอลอะไรพวกนี้รูปร่างพันธะครับ อันนี้คือสอนละเอียดแล้วนะ8คลิปของ พันธะเคมี ต่อมาก็คือสารสัมพันธ์ อันนี้เป็นเรื่องที่เด็กโวยวายกันเยอะนะครับ ก็ดูได้นะ6คลิปพี่อธิบายไว้เรียบร้อยแล้วตรีโกณมิติม.5 สุดยอดแห่งสูตรเยอะๆนะครับ ก็สามารถดูได้ ระบบประสาทที่มึนๆก็ดูได้ครับ อันนี้พี่อธิบายคลิปเดียวจบเลย ต่อมไร้ท่อเนี่ยฮอร์โมนต่างๆ มีอะไรบ้างเนี่ยก็คือสามารถดูได้ในเรื่องของต่อมไร้ท่อนะ เห็นไหมโอ้โหพี่แบบช่วยน้องได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อันนี้คือ support น้องสามารถดูพวกนี้ได้ฟรีหมดเลยนะ ลิงก์เนี่ยก็คืออยู่ในโพสต์ของกลุ่มนะครับ ประมาณนั้นก็คือสามารถกดลิงก์เข้าดูได้เลย อันนี้กดเบสนะ เห็นป่ะมีแต่เรื่องยากๆพี่ก็ทำให้เราช่วยเรา ให้เราเรียนได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแคลคูลัส3คลิปนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยเคมีอินทรีย์ เห็นไหมคุ้มสุดๆเลยโชคดีแล้วที่เข้ากลุ่มได้โอเคนะครับอ่ะเพราะนั้น15ข้อนี้แนะนำว่าต้องดูให้จบครับเพราะว่ามันเป็นบทที่เด็กทำไม่ค่อยได้กันถ้าเราทำได้เนี่ยเราก็จะได้คะแนนค่อนข้างดีนะแล้วก็จะค่อนข้างนำเลยนะครับโอเคอ่ะมาเคล็ดลับการสอบติด ไม่เก่งก็สอบติดได้ถ้าอ่านถูกทางนะครับอ่ะอันนี้มีอะไรบ้างอันนี้อยู่ในคู่มือนะอันนี้พี่ก็จะมี4คลิปนะครับในเรื่องของการแนะนำว่าแต่ละ อาชีพเนี่ยเรียนอะไรบ้างจริงๆหรือว่าถ้าไม่ดูคลิปก็พี่ก็อธิบายไว้ในนี้แหละครับว่าแต่ละอันเนี่ยมีอะไรบ้างนะอันนี้คือ how to be ไง อันนี้คือเราทำไปแล้วเนอะอยากเข้าคณะอะไรสอบเข้าอะไรยังไงพวกเนี้ยก็คืออยู่ในคลิปที่1นั่นเองอันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดครับว่าสามารถไปตามดูได้นะว่าวิธีการวางเป้าหมายแล้วก็กสพท GAT PAT ต่างกันยังไงก็สามารถดูได้นะครับอันนี้พี่ก็เหมือนที่พี่บอกน้องไปนะครับวิชาที่จะต้องเน้นก็คือมี3ตัวนะก็คืออะไร คณิตอังกฤษแล้วก็ฟิสิกส์นะครับพวกนี้คือต้องเอาให้เก่ง แล้วก็เวลาเนี่ยก็ รีบทำโจทย์ ให้เร็วที่สุดครับก็คือรีบจบเนื้อหาแล้วก็รีบทำโจทย์ให้เร็วที่สุดก็คือ 60% เนี่ยก็สามารถลุยโจทย์ได้แล้วนี่ตัวนี้นะ โอเคนะครับ ต่อเลย เพราะฉะนั้น เดี๋ยวโอเคอ่ะ ต่อเลยนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นหมอคนนั่นเองก็สามารถอ่านได้นะครับว่า เรียนอะไรบ้างสาขาเรียนอะไรบ้างจบไปทำงานอะไรบ้างรายได้เท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นของหมอคนน้องที่อยากเข้าคณะแพทย์เนี่ยก็สามารถตามอ่านดูได้อยู่ในคู่มือนะอันนี้เป็นของหมอฟันครับเห็นไหม ก็เหมือนเดิมจบมาทำงานอะไรได้บ้างกิจการ คู่กับงานประจำ6ปีเรียนอะไรบ้างครับก็คือพี่เนี่ยก็คือมีเพื่อนอยู่ครบทุกคณะถูกปะเพราะว่าพวกคณะแพทย์ทันตเภสัชเนี่ยปีหนึ่งเขาจะเรียนด้วยกันเพราะนั้นก็คือจะมีเพื่อนอยู่ในคณะพวกนี้โดยอัตโนมัติเลยประมาณนั้นเพราะฉะนั้นพี่ก็จะรู้ข้อมูลของทุกคณะนั่นเองอันนี้หมอยานี่ของเภสัชนะครับแบ่งสายยังไงบ้างทำงานอะไรเนี่ยมีเภสัชร้านยาชุมชนข้อมูลยาน้องสามารถอ่านได้นะน้องที่อยากเข้าเภสัชนะครับก็ไปดูได้อันนี้เป็นของสัตวะครับ น้องที่อยากเข้าสัตวะนะก็สามารถดูได้เนี่ยมีสัตว์เล็กโรงพยาบาลใหญ่ทำงานอะไรได้บ้าง6ปีเรียนอะไรบ้างก็ สามารถดูได้นะโอเค เอาละมาเคล็ดลับในการดูคลิปติวฟรีของพี่นัทแล้ว ว่าต้องดูยังไงบ้าง หลังจากที่รู้ว่า4หมอเรียนอะไรบ้างนะครับเรารายได้ประมาณเท่าไหร่ก็น่าจะทำให้น้องมีแรงบันดาลใจมากขึ้นแล้ว หลักการสอบติดก็คือง่ายๆเลยครับก็คือจะต้องรีบจบเนื้อหาอันนี้คือคลิปติวฟรีพี่จะช่วยได้เยอะแน่ๆ ต้องรีบจบเนื้อหาอันนี้สำคัญมากเลยนะต้องรีบจบเนื้อหาครับแล้วก็จะได้ลุยโจทย์เยอะๆเพราะว่าจริงๆก็คือ ก่อนน้องสอบ Entrance จริงๆน้องต้องมีอย่างต่ำ2เดือนครับเพื่อเอาไว้ทำโจทย์จริงๆโอเคนะเพราะนั้นยิ่งจบเนื้อหาเร็วยิ่งได้เปรียบนะ ประมาณนั้นจบก็ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องทั้งหมดครับเอา 60% แล้วก็ไปลุยโจทย์เยอะๆนะประมาณนั้นจะทำให้น้องแบบทำข้อสอบได้ค่อนข้างลื่นไหลมากขึ้นนะครับเอาละมาแล้วลำดับการดูคลิปติวฟรีดูไงสมมุติถ้าเป็นน้องม.ต้นนะครับน้องม.ต้นพี่แนะนำเลยน้องต้องจัดไอ้นี่ก่อนเลยครับเนี่ยคอร์ส basic เนี่ย8คลิปเนี่ยต้องดูให้หมดเลยนะน้องม.ต้นโอเคนะครับพวกเศษส่วนอะไรพวกนี้โอเคส่วนน้องม.3 กำลังขึ้นม.4 ครับแนะนำให้ดูนี่ครับติวชิวๆกับพี่นัทก็มี12คลิปนะต้องดูให้ครบครับน้องม.ปลายที่พื้นฐานโอเคแล้วก็เนี่ยตามเลย15คอร์สตามดูให้หมดนะครับประมาณนั้นมีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือ ตามดูได้พวกนี้ก็สอนจากประสบการณ์นะเพราะฉะนั้นก็คือเนื้อหาเนี่ยมันจะไม่ยืดยาวแล้วน้องก็คือสามารถทบทวนได้อย่างรวดเร็วนะ โอเคอันนี้ก็คือจะเป็นคอร์สเรียนพิเศษนะครับคอร์สเรียนพิเศษเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอพูดแบบไม่ละเอียดมากละกันเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไปพูดเยอะในchapter 4นะก็คือเป็น part ในเรื่องของแนะนำคอร์สเรียนพิเศษนะครับก็อันนี้ทำไมถึงต้องมีคอร์สเรียนพิเศษเพราะว่ามีน้องชอบทักพี่มาว่าพี่รับสอนพิเศษไหมครับอะไรประมาณนั้นก็เป็นทางเลือกสำหรับน้องที่อยากเรียนพิเศษแบบจริงจังกับพี่นะก็สามารถลงเรียนพิเศษได้เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวพี่ค่อยไปพูดเยอะใน chapter 4แล้วกันนะสำหรับน้องที่แบบว่าไม่ได้ต้องการที่จะลงเรียนพิเศษก็คลิปฟรีครับ80 ชั่วโมง ก็ดูกันตาแฉะก่อนเลยประมาณนั้นอ่ะแนะนำให้ดูให้ครบนะ แค่นั้นก็เยอะอยู่แล้วโอเคนะ ประมาณนี้นะจ๊ะโอเคเอาละมาแนะนำนิดนึงก็ยังดี คอร์สเรียนพิเศษแบบเร็วๆแล้วกันนะแต่พี่จะให้พูดเป็นเห็นภาพรวมว่ามีคอร์สเรียนพิเศษเปิดอะไรบ้างปกติเนี่ยคอร์สเรียนพิเศษของพี่เนี่ยก็คือเรียนกับพี่หมอพี่เภสัชใช่ไหมปกติพี่ก็จะสอนเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีเพื่อนพี่สอนด้วยแหละแต่ว่า แล้วแต่นะความสะดวกความว่างของพี่ก็แล้วแต่ด้วยว่าสะดวกว่าว่างตอนไหนนะแต่ส่วนใหญ่ก็คือ จะรับสอนได้เรื่อยๆแหละโอเคก็ ส่วนใหญ่จะสอนม.ปลายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีม.ต้นด้วยเพราะว่าน้องม.ต้นในกลุ่มเราค่อนข้างเยอะก็เลยต้องสอนน้องไปด้วยเอาละส่วนใหญ่ก็เทคนิคการสอนก็คือจะเป็นเน้นติวเก็บจุดอ่อนนะครับแล้วก็เนื้อหาที่น้องไม่เข้าใจเนี่ยก็คือสามารถเรียนได้ก็คือสรุปเนื้อหาค่อนข้างดีนะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาเด่นๆที่พี่สอนไปก็คือจะเน้นเนื้อส่วนแบบเน้นเนื้อมากอะ น้ำไม่ค่อยเอาประมาณนั้นครับก็คือน้องก็จะชอบกันเพราะว่ามันสามารถเอาไปใช้ได้เลยประมาณนั้นก็คือไม่ต้องมานั่งสรุปอะไรยุ่งยากอีกรอบนะครับอ่ะการติวก็จะติวผ่านนี่นะครับผ่านแอป Zoom แอปนี้โอเคนะครับโหลดฟรีแล้วก็ใช้ง่ายด้วย โอเคนะครับอ่ะ แล้วก็วิชาสอนวิชาอะไรบ้างอ่ะก็จะมี8วิชาครับก็คือจะมีอะไร คณิตม.ต้นม.ปลายถูกไหมมีวิทย์ม.ต้นนะครับแล้วก็เป็นฟิสิกส์ ชีวเคมีนะตัวนี้ฟิสิกส์ชีวเคมีแล้วก็มีภาษาอังกฤษครับ GAT เชื่อมโยงแล้วก็ความถนัดแพทย์โอเคนะอันนี้คือที่วิชาที่รับสอน ส่วนในเรื่องของการเรียนเนี่ยก็เลือกเรียนได้3รูปแบบนะพี่พูดแบบ ให้เห็นภาพรวมนะก็จะมีคิดแบบชั่วโมงครับอันนี้คือเรียนสดผ่านซูมนะคิดเป็นแบบชั่วโมงจะมี3 rate ราคาให้เราเลือกประมาณนั้นก็ส่วนใหญ่น้องที่ลงเรียนจริงๆก็จะชอบ rate นี้กันเยอะครับประมาณนั้นก็คือเป็นชั่วโมงละ250นะ โอเคอ่ะจุดเด่นของอันนี้ก็คือเรียนผสมวิชาได้นะครับประมาณนั้นเดี๋ยวรายละเอียดพี่ไปพูดในคลิปที่4ละกันอีกอันหนึ่งคือเป็นแบบคอร์สสดครับอันนี้ก็คือน้องก็นิยมเรียนเหมือนกันเพราะว่าราคาค่อนข้างถูกนะแล้วก็ชวนเพื่อนมาเรียนด้วยได้ประมาณนั้นเพื่อนสนิทมาเรียนด้วยก็ราคาก็จะถูกลงมาก ถูกจริงๆประมาณนั้นอ่ะก็มีทั้งม.ต้นม.ปลายครับสามารถเลือกวิชาเรียนได้แล้วก็หลักการสร้างคอร์สออนไลน์เนี่ยอันนี้คือจุดเด่นคือสร้างคอร์สออนไลน์ได้เองก็เอาง่ายๆเลยก็คือเหมือนกับน้องอยากเรียนวิชาอะไรน้องก็ตั้งงบแล้วก็บอกพี่มาแล้วพี่ก็จะตีว่าไปกี่ชั่วโมงครับแล้วก็ ดูว่า ราคาจะสัมพันธ์กับหลักสูตรไหมพี่ก็สามารถปรับให้หลักสูตรเนี่ยมันพอดีกับตัวราคาทำให้น้องสามารถเรียนได้ในราคาที่น้องสามารถ กำหนดเองได้นะครับก็คือเป็นคอร์สที่เหมาะสมสะดวกสบายมากเลย อ่ะอันสุดท้ายครับก็จะเป็นคอร์สออนไลน์ที่เป็นวิดีโอนะจุดเด่นก็คือทบทวนกี่รอบก็ได้อันนี้พี่บอกเลยว่ามันถูกมากเลยอ่ะ300ถึง480 บาทอันนี้คือคุ้มมากอันนี้ก็คือมีน้องสนใจเยอะเหมือนกันนะก็ตามดูคลิปมันจะเป็นลิงก์คลิปวิดีโอครับในเรื่องของการสอนคอร์สนะมันก็จะมีสามารถชมตัวอย่างฟรีได้ก่อน1คลิปก่อนตัดสินใจซื้อนะแล้วก็มีโปรโมชั่นใหม่ทุกเดือนมันจะเป็นคล้ายๆแพ็กเกจครับประมาณนั้นอันนี้ก็คือมีน้องสนใจเยอะเหมือนกันน้องที่แบบว่า สนใจในเรื่องของคอร์สเรียนพิเศษนะครับก็สามารถ ติดตามดูใน chapter 4 ได้เลยประมาณนะครับ chapter 4 พี่จะลงรายละเอียดว่ามีคอร์สอะไรที่แนะนำบ้างนะส่วนน้องที่แบบว่าไม่ได้ ประสงค์จะเรียนพิเศษนะครับก็หนักคลิปติวฟรีพี่ยาวโหเพียบเลยตามดูให้ครบนะ80กว่าชั่วโมงดูวันตาแฉะนะครับ โอเคอ่ะน้องๆก็อย่าลืมนะตั้งใจนะครับเพราะว่ามีน้องที่แบบว่าไม่เคยเรียนพิเศษเลยแล้วก็ตามดูคลิปพี่แล้วก็สอบติดแพทย์เภสัชมาแล้วนะ โอเคนะครับล่าสุดก็คือมีติดเภสัชขอนแก่นนะครับก็ นั่นแหละตามดูคลิปพี่อย่างเดียวก็คือไม่ได้ลงเรียนพิเศษเลยไม่ได้ลงเรียนพิเศษกับพี่ด้วยแล้วก็ไม่ได้ลงเรียนพิเศษกับที่อื่นเลยก็คือน้องแบบอ่านเองแล้วก็ตามดูคลิปติวฟรีอย่างเดียวโอ้น้องเก่งมากเลยนะครับโอเคอ่ะอันนี้คือโดยรวมนะเพราะฉะนั้นก็จะจบแล้วนะครับในเรื่องของแนะนำคู่มือติวฟรีกับ chapter 3 โอเคอ่ะต่อมา chapter 4เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของแนะแนวคอร์สเรียนพิเศษครับน้องที่สนใจคอร์สเรียนพิเศษก็ตามดูคลิปที่4